ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อ่าฮะ จะเป็นยังไงถ้าเราเข้าไปเล่นในที่ที่มีของวิเศษมากมาย แต่เราจะต้องสุ่มเอานะ เราไม่รู้ได้เลยว่าเราจะได้ของวิเศษอะไร แต่ที่แน่ๆของวิเศษที่เนี่ยมันหล่อเหลาเอาหารมากหล่อเท่อย่างกับของของโดราเอมอน ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรบ้าง Let's go โฮ้ยพี่ล็อก
เฮ้ยลูกกระจอก husky
ลูกกูพี่วันนี้หมาพาพี่ล็อกมาที่ดีๆที่แบบว่าดีจริงๆ
ทำไมมันดีไงซิมองออกไปมีแต่ทุ่งหญ้าทุ่งกว้างไม่เห็นมีอะไรดีๆเลยมีแต่ของเสียตังค์ทั้งนั้นเลยเนี่ยดูเด็
เฮ้ยที่เนี่ยเราจะได้เจอกับของวิเศษมากมายแบบว่าหล่อเท่เฟี้ยวฟ้าวกว่าของโดเรมอนอีกพี่ล็อก
ยังไง husky จะเห็นแต่กล่องอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างหน้าเนี่ย
นี่ไงมาอยู่ในกล่องสุ่มของดีของวิเศษนี่แหละพี่ล็อกว้าวลูกโป่งธรรมดาธรรมดา
เอาไปทำอะไรเอาไปตีหน้าแกยังไม่ได้เลย husky
ว้าวนี่ไงลูกโป่งจอมยุทธพี่ล็อก
โย้ยก็ไม่บอกกันก่อนว่าลูกโป่งทำให้กระโดดสูงได้
กระโดงคืออะไร
กระโดดกระโดดสูง
บอกแล้วพี่ล็อกเนี่ยในกล่องเนี่ยมีแต่ของหรรษามีแต่ไอเทมดีๆ นี่เลยหมาเปิดกล่องต่อไปได้ว้าว
เอาไว้ทำอะไรรู้ไหม husky คอร์สอันเนี้ย
ตีหน้าพี่ล็อกหนิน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 นี่คือคอร์สจอมพลังนี่เอง
ตีได้ตีได้กัน อายา
แล้วพี่ลองเตียนนั้นจิจ๊ะ
มันตีไม่ได้ว่ะ
ทำไมมีกระแพงหลอกด้วยเหรอ
โอ้โหมันหลอกยังไงมันมีลูกศรใบ้ให้ขนาดนี้จะหลอกทำเพื่อ
ส่วนกล่องนี้คือ ว้าวยาวิเศษอะไรอ่ะ
ไหนเครื่องดื่มอะไรซดเข้าไปหน่อยสิ
จะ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 สักเลี้ยวหดตัวแค่นี้เอง ว้าวจะเข้าไปในนี้ด้วยพี่หรอก
ยังไม่ได้สกี้
เจอยืดกลับมาเป็นตัวเท่าเดิมแล้วพี่หรอก
โอ้โหเมื่อกี้เรากินอะไรเข้าไปวะพีชโซดาล่ะ
ยาตัวโหดอ่ะส่วนอันนี้คือว้าวที่ดูดซ่วม
พอดีเลย husky เมื่อเช้าใครไม่รู้ขี้ส้วมแตกส้วมตันเต็มไปหมดเลย
husky เอง
นั่นไงว่าแล้วเดี๋ยวเรายืมวันนี้กลับบ้านด้วยละกัน
อันนี้มันของพี่ชายคาเมล่าแม่ว้าวมันคือที่ดูดซ่วมจอมพลังทำให้เราปีนกำแพงได้นี่เองพี่เหรอ
มันจะมีสไปเดอร์แมนไปทำไมในเมื่อเราทำแบบนี้ได้อะ
ก็ไม่ต้องมีไงมีเราแทน นี่เลยหล่อเท่แค่กลิ่นโชยนิดหน่อย
นิดหน่อยจริงหรือเปล่าวะ
กลิ่นมันตดพี่ล็อกเลย
ให้บากก็
กล่องต่อไปคืออะไร เจ้ย
ว้าวรองเท้าในสกี้ฮัสกี้ <laughs> ว้าวเราว่องไวเราคือเดอะแบทเราคือเดอะแบท
โอ้ว้าวนี่เลยเราวิ่งต้านบันไดเลื่อนอย่างนี้ก็ได้
บันไดเลื่อนบ้านแกสิฮัสกี้มันคือลู่วิ่งยักษ์แกแหกตาแหกตูดูดีๆ
มันเหมือนทางเลื่อนในสนามบินไงพี่ล็อก End of the walkway
มันคือลู่วิ่งยักษ์เว้ย
แล้วกล่องนี่คือ
อุ้ยนี่มันตื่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 น
ว้าวไกลเดอร์นี่เลยพี่ล็อกเหินหาวไม่ต้องกลัวล่วงอีกต่อไป
ว้า
อัพ
วทุกคนใน husky ตัวเย่หนึ่งทีแล้วนะ
ฮับจะไปบอกเขาดิหมาลืมจับ glider
ขนาดกล่องสุ่มมีพลังวิเศษมันก็ยังตัวเย่
ส่วนอันนี้คือจ้อยมันคืออะไรอ่ะ
ว้าว husky มันคือบาซาเลีย
ว้าวป้องกันเราจาก damage ได้ทุกชนิดสุดยอดไปเลย
สุดยอดไปเลยดูดิถ้าไม่มีบาเลียละ
ลูกพี่ไปไหน
ทดสอบบาเลียดูเล็กน้อยถ้าไม่มีก็ตุยเย่
ส่วนอันนี้เราจะได้ของดีอะไรว้าว jetpack หล่อเท่กว่า glider เมื่อกี้ฮ่าฮ่าเหมือนกินเผ็ดมากๆแล้วตดไฟลุกอะพี่
ยืมไปถึงจนจบเลยได้ไหม husky อันเนี้ยฉันชอบว่ะ
เออ พัดลม
เข้ากับบรรยากาศเมืองไทยสุดๆนี่พัดลม
ว้าว
ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
พัดลมฮาตาลึ
ฮาตารุ
ทำไมมันรุนแรงขนาดพัดกล่องได้ด้วยอะพี่
นั่นเด husky กล่องมันทำจากนุ่นหรือเปล่า
สุดยอดไปเลยพัดลมเราแขวแก้วเอาไปพัด พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ไหม
อย่าเลยไปฟุ้งกระจายเปล่าๆนะ
ส่วนอันนี้คือปืน teleport มันใช้ไง
เย้ย husky ว้าวเหมือนเหมือนเราเล็งไปตรงไหนมันจะว้าไปตรงนั้นนี่ไงจึ๊กกึก
ว้าวเราไปตามกระสุนหลอดเท
สุดยอดโอ้ my god จริงๆ
นี่เลยหมาชวุบชวาบ
เปี้ยว
นี่วาบมา checkpoint แบบหล่อเหลา ส่วนอันนี้คือเออ
ว้า
ถังดับเพลิงธรรมดาธรรมดา
ถังแดง husky
นี่เลยเอามาดับไฟป่าพี่หรอก
husky เอาไว้เอาไว้ยืมกลับบ้านแล้วก็ดีเวลาฉันเล่นเกมเอาไว้ดับหัวตัวเอง
พี่เราต้องการเยอะเลยค่ะ
ไอ้บ่าก็อย่าแซวเยอะ
นี่เลยหมาทำความดีดับไฟป่าให้ผู้คน เจ๊ไหนนี่คืออะไรว้าวแฮมเบอร์เกอร์มันมันเอาไปทำไว้ลูกพี่หมากินแล้วตัวบวม
เอ๊บ
โอ้พี่ล็อกนี่ไงเราตัวผอมเพรียวเราไม่มีแรงกดเราต้องกินเบอร์เกอร์เพื่อให้เราอ้วนพีแล้วกดปุ่มได้พี่
โอ้อย่างนี้นี่เอง
เงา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 นี่เลยเพิ่มน้ำหนักเพื่อกดตุ่ม
เอ๊บ แหมไอ้หมาโง่ไม่ต้องเคี้ยวจนหมดคำขนาดนั้นก็ได้นะกัดไปสองคำก็พอแล้ว
ลูกพี่หมาไม่เลยบอกด้วย
อะไรกัน
มาได้ของฟรีมา
มันคืออะไรซิ
มันคือ potion อะไรไม่รู้
ครับ
กินหมดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ยพี่ล็อกมันมีกล่องสุ่มฟรีเนี่ยมาได้อีกกล่องแล้ว
ว่าฮัสกี้ฉันว่าแกได้ไอ้นี่เปล่ายากระโดดได้สองทีเปล่า
ว้าวมาได้อันล่องหนอีกอันหนึ่งด้วยพี่เหรอ ว้าวจริงด้วยมาได้ยากระโดดสองที
สุดยอดไปเลยว่าด่านนี้เป็นแซนด์วิช
จ้อยกินแล้วลอยกินอีกทีล่วงพี่เหรอโอ้โห
แซน <laughs> แซนด์วิชตดหมาฮัสกี้กินแล้วตดเป็นสีเหมือนแกเลย
เฮ้ยหมาไม่ได้ตดเป็นสีม่วงอะหมานั่นขี้แตกแล้วพี่เหรอ ลูกพี่ดูลูกพี่ดู
อะไรวะ
ของฟรีที่ husky ได้
จ้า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 
กินแล้วชูแวบหายไปนี่หายแล้วเหรอพี่เหรอ
นั่นน่ะเด็กฮัสกี้เขาหมายถึงเป็นอมตะไม่ตุเย่หรือเปล่า
ว้าวกล่องนี้เป็นแม่เหล็กพี่เหรอลูกพี่หมาเหมือนหมาจะได้ยาอมตะมาเมื่อกี้ที่หมากินไป
โอ้โหเนี่ยเหรอไอออร่าฟ้าๆเนี่ยเหรอฮัสกี้
ไหนขอลองหน่อย เออ
<laughs> กันทุกอย่างยกเว้นตกเหวอะ husky
ก็ตัวใหญ่อยู่ดีนี่นะ
นั่นตรงนี้เล่นไงว้าวมันต้องดูดสะพานเขาแบบว้าว
สุดยอดไปเลยพลังแห่งแมกนิโต
ดูดเข้าแล้วไอหมาก็ไอ
เออ
husky
คือ
ไอไอ husky หยุดเดี๋ยวฉันดูดเองเข้าใจไหมโอเคไหม
บอลลูนอันเดิมนี่นะ
ลูกโป่งแดงแรงฤทธิ์คุ้นๆนะ husky นะเจ๊เกิร์กนี่เข้าไปอย่าง easy
และนี่คืออะไรลูกพี่ของมันเริ่มซ้ำแล้วเฮ้ยมาได้ของฟรีอีกแล้วพี่ลองมาอยากรู้อยากลอง
อะไรอ่ะ
ว้าวได้ชีวิตเพิ่มหนึ่งอันสงสัยเขาเห็นว่า husky ตุเย่แบบบุฟเฟ่เกินไปพี่
อะไรวะมีเสียงตืดๆด้วย
โอ้โน มีเสียงหัวคุณตั้มสนวด
เขาจะมาตามจับเราเปล่าวะ
ไม่รู้บอกไปแล้วบอกก้อยและนี่อะไร
ว้าว husky มันเริ่มสามจริงด้วย ก็ไปใต้เตียงแล้วค่ะ husky
มันกระโดดได้แค่ครั้งเดียวแล้วพี่ละโอ้ว้าวแม็กซ์มุม
ไม่มีแมงมุมนะ husky ระวังตัวเย็นนะ husky
หนาวมันมันพี่
ไอ ฉันได้ยินนะเว้ย ว้าวที่ดูดซ่วมตามเคยเออให้ฉันเดานะ husky รองเท้าไนกี้อาดิดาสตามเคย
แน่นอนมันต้องเป็นรองเท้ากล่อง เค เอฟ ซี ของ husky นี่แหละ
ว้าว ทำไมซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้บ้าง
ว้าวแล้วก็บาเลียถ้าเราโดนกำแพงบีบแล้วไม่ตัวแย่จริงๆเหรอ
ลองดูดิ husky
ฮัชชื่อ
ไอ้
เฮ้อ
ไอ้หมาก็นี่เป็นแผนของแกใช่ไหม
ก็ก็ก็หมาแค่อยากรู้ว่ามันจะหล่นหรือเปล่า
เต็มเต็มเลย husky
ส่วนอันนี้ก็ต้องเป็น jetpack อีกแล้วใช่เลย
ถั่วต้มเลยแต่ดิฉันชอบอันนี้สนุกเก็บดาวเพื่อเติมพลังของ jetpack
ลูกพี่อยู่ไหนมาแซงแล้วเนาะ
ใครไม่แพ็กแต่ jetpack husky
ว้าวแล้วก็พัดลมฮาตาลุตามเคย ว้าวพี่เรามันต้องเลือกทางที่ถูกด้วยอ่ะ
ไม่มีปัญหาว่าฉันตามหลังแกมาติดๆ
นี่ไงเราก็ลองพัดดูก่อนทางไหนมีของเราก็ค่อยไป easy
ไอ คิว แปดร้อย มันต้องเป็นปืนยิง warp แน่นอน
นั่นไงมันมีเป้ารอแล้วพี่เราเฮ้ย husky ว้าไป
เขาจะให้เราเปิดกล่องใหม่ทำไมวะฮัสกี้ทุกคนใน
เอา
husky ตัวเย่
ใครจะไปรู้ว่ามันมีรู ว้าวเมื่อกี้ดับไฟป่าเขานี่ดับทั้งตึกเลยพี่เหรอ
ดับออฟฟิศ husky
ลูกพี่กระป๋องเนี่ยมันไม่มีวันหมดเหรอ
ใช่ <laughs> เป็นแบบที่ดับเพลิง infinity
infinity เลยเนาะ
infinity เลยแหละ
ลูกพี่หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
สุดยอด oh my god จริงๆกินทำไมไม่ต้องกินก็ได้รอไปเลยอย่างนี้ไงตื่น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 
ว้าวเราต้องกินเบอร์เกอร์อีกแล้ว อ๋อเราห้ามตัวเบาเกินไปไม่งั้นเราจะลอยไปโดนหนาม
อันนี้เข้าใจคิดอันนี้เข้าใจคิด
จะติ๊กต้องเหมือนพี่ร็อคไม่ได้นี่เลยแล้วก็เปิดปุ่ม
แต่จริงๆแกไม่ต้องกินก็ได้นะแกเป็นโรคขี้เต็มท้องตัวหนักอยู่แล้ว
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาดิหมาตดทีเดียวก็ออกแล้วในท้องหมามีแต่แก๊ส อันนี้เป็นแม่เหล็กเหมือนเดิมแต่มาได้ของฟรีเพิ่มอีกอันแล้วพี่ล็อกมาอยากรู้
ว้าว husky เล่นอย่างนี้นี่เอง
คูณสาม jump potion
กระโดดได้สามทีอย่างนี้เหรอ
นี่ไงดูดดูดแม่เหล็กดูดมา
ดูให้มันมาทับสวิตช์เข้าเร็วเข้า
ว้าวมันทับอย่างนี้เลยพี่เหรอ
ใช่แล้ว
และนั้นเราก็ต้องดูดแผ่นเหล็กลงมา
เหมือนเหมือนลิฟต์เลยว่ะ husky
สุดยอดลิฟต์พลังอัตโนมือพี่เหรอ
เฮ้ย <laughs> ลิฟต์มันลงมาทับหน้าฉันทิ่มหมดแล้วเนี่ย
ในหมาจะลองใช้ potion หนึ่งศอก มันโดดได้แค่ครั้งเดียวเองพี่เหรอ
โถถังมันหมดโควต้าแล้วเปล่าระวังนะ husky มันมีหนาม
ว้าวหนามอะไรมันคือธนูพี่เหรอ
นั่น
ทุกคนพี่ล็อกตุเย่ หมาเปิดกล่องสุ่มได้อีกอันแล้ว star potion คืออะไรมันจะมีดวงดาวออกมาเหรอพี่เหรอ
มันต้องลองสัก
ว้าวโอ้โหมีเพลงด้วย
มาพร้อมแบกโดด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 
มาพร้อมเพลงติดลิขสิทธิ์ว้าวพี่ลองดู husky เป็นดวงดาวเฉิดฉาย
โอ้โหวิ่งไวซะด้วย
ว้าวตีทุกอย่างที่ขวางหน้ามีรถตำรวจด้วยพี่ลองเอออันนั้นคืออะไร
เอาทองกลับบ้านสักอันไหม
โอ้ว้าวอันนั้นดูตัวเย่พี่เหรอเจ้า
เฮ้ย
น้ำยาตัวเล็กตัวน้อย
น้ำยาตัวขออีกแล้วเออแล้วใบเลื่อนบ้านใครมันไม่หมุนวะเนี่ย husky
มันมันเจ๊งแล้วไงพี่เหรอ
พอเจ๊งแล้วเหรออ่ะมาที่ดูดซ่วมอีกแล้ว
นี่เลยเดินดังชบจับ
ว้า
อย่าบอกว่านั่นคือเส้นชัยของเรา
ยางยางแต่มันคือที่ที่เหมาะสม ว้าวโดนกดชักโครก husky
ว้าวส่วนนี้คือบาเลียป้องกันความเจ็บปวด
ว้า
เฮ้ยจ้ะ
วเบอร์
ว้าวพี่ล็อกเราเหยียบบนลาวาได้แบบ easy
อันนั้นเราแขวแก้วไงตัวอะไรวะอย่าบอกไม่ต้องพูดนะ
หน้ามันเหมือนพี่เหรอ
มันเหมือนจะตรงไหน
ตามันหมุนได้ เมื่อกี้ husky ตัวเย่วินาทีสุดท้ายได้ไง มันยังไม่จบอีกแล้วพี่แล้วมันจะยาวไกลกันเกินไปหรือเปล่า
ไกลละ husky ว้าว
เราต้องเป็นคนดีดับเพลิงอีกแล้วโอประตูดี husky
ต้องดับเพลิงก่อนแล้วก็เหยียบตม
ใช่ ที เอ็น ที ระเบิดไปแล้วพี่เหรอ
ว่า husky ของฉันไม่ระเบิดอะ
ทุกคนดูนั่นพี่ล็อกผู้ผ่านไม่ได้
ทำไมมันไม่ได้วะ
พี่ล็อกต้องทำตัวน่ารักด้วย
เฮ้ยไม่เป็นไรฉันมีไอเทมนี้ ฮ่า
ลูกพี่ชิงชูงลูกพี่โกง
ไม่ได้จิ้งจุงได้มาฟรีโว้ย
ว้าวพี่ล็อกอันนี้เราจะว้าวไปยังไงให้เราไม่โดนเลเซอร์
ยังไงไม่รู้แต่ขอเปิดกล่องฟรีแป๊บ
นี่เลยหล่อเหลาเอาหันมาแล้วหมาก็จะว้าวไปแบบพระเอกเหยียบ checkpoint แบบหล่อเท่ นี่เลยอันนี้ก็ต้องเป็นตัวเล็กตัวน้อยเอาพัดลมนี่เองพี่เหรอ
พัดลมเดี๋ยวว่าพัดลมเป่าหนามเนี่ยนะว้า
ว้าวเป่าระเบิดพี่ล็อกสุดยอด
นี่มันพัดลมเบอร์อะไรวะ husky ฉันเปิดพัดลมเบอร์ห้าจะไม่แรงขนาดนี้เลย
แล้วเราต้องกินเบอร์เกอร์กันอีกแล้วหมาเริ่มเบื่อเบอร์เกอร์แล้วเนี่ยพี่เหรอ
เป็นไก่ทอดบ้างได้ไหม
ว้าวกินตัวหนักจนพื้นแตกเบล
โอ้โห
แล้วก็มาวิ่งออกกำลังกายแล้วพี่เหรอ
ว้าทำอะไรวะเนี่ยอ่ะผอมแล้วฮัสกี้
หมาก็ไม่รู้มาทำอะไร
ผอมแล้วผอมแล้ว
ออกมากินซ้ำไปก็เลยไม่ผอมสักที
ไอ้บ่าก็แกลองเดินมันอย่างนั้นเลยก็ได้นะ
มาผอมแล้วนี่ไง
อ่ะผอมแล้วก็ต้องอ้วนใหม่เอาเข้าไป
ย้อนแย้งกับชีวิตมากเลยพี่เหรอ
<laughs> จะเอายังไงทีเนี่ย
หนินได้กินกลับเข้าไป
กินเพื่อเหยียบตุ่ม
นี่เลยต้องทำลายแผงไม้ด้วยน้ำหนักแห่ง husky
เกือบไม่ข้ามเหมือนกันนะเนี่ย
หอยจะกินเข้าไปเบลลูกไป เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกนิดเดียว
อีกไม่กี่ด่านเท่านั้นมาแซนด์วิชตดม่วง
แซนด์วิชจอมยุทธหงอ
เอ้ยเอ้ยตัวเย่เปล่า
ไม่ไม่ไม่มีใครเห็น
โกหกตกนรกนะฮัสกี้
ตัวเย่เหรอ
<laughs> ทุกคนถึงตอนนี้คอมเมนต์เข้ามาเลยใครตัวเย่เยอะกว่ากันไอ้ฮัสกี้หรือลูกพี่ร็อคสุดหล่อเท่
เออ
ด่านสุดท้ายแล้วฮัสกี้ก็ยังจะตัวเย่อีกเหรอเนี่ย
นี่เลยดูดรถหมา
มันจะเร็วกว่านี้ได้ไหมวะเนี่ย
นั่นสิพี่ลองมาชักช้ามากเลยข้างหน้ามีกล่องอะไรบิ๊กบึ้มด้วย
โอ้จริงด้วยฮัสกี้อันนี้ของดีแน่นอน
ว้าวได้ดวงดาวมาหนึ่งดวงพี่เหรอ
ว้าวได้ของทุกอย่างเลยฮัสกี้ไม่ว่าจะเป็นบอลลูนค้อนน้ำยาที่ดูดซ่วม
หล่อเท่แล้วก็มีของฟรีอีกหนึ่งอันด้วย ว้าวน้ำยากระโดดสองที
เฮ้ย
ว้าวเพลงใหม่แล้วลิขสิทธิ์นั่นแหละทุกคนเกมกล่องสุ่มของวิเศษที่หล่อเท่กว่าของโดเรมอนทุกคนมาเห็นพี่ร็อคตัวเย่ด้วย
เฮ้ย ไม่ต้องพูด
ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย นี่เลยพี่ร็อคหมาคนไหนตัวจริงตัวปลอม